เราคงไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าจะขายไก่หรอมั้ง โอเพนไหมเปิดโอเพนไหมหรือว่ามันหรือว่าจะการให้ขายให้ เพราะว่าพื้นที่นั้นความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอยู่ดังนั้นมัน ระวังอย่าง ถ้าอยู่ห่างแก่ๆอยู่ไม่มากเนี่ยเรามีสามารถที่จะทำรั้วรอบแล้วมีจัดกำลังดูแลทำอะไรมันได้แต่ว่าเทนั้นมันทำยากผมไม่เล่นนะทำยาก ดังนั้นขายนี่ ผมแหละที่นี่มัน เปิดโอเพนไหมอ่ะเปิดโอเพนหมายถึงว่าใกล้กันเลยก็ได้หรือว่าต้องการในหน่วยงานรัฐ สื่อไว้ก่อนถึงเวลาเหตุการณ์ที่เราอยากจะกลับมาไทยว่าเราจะได้ทำว่า พอเราเห็นชอบไปเห็นวันนี้ว่าอยากจะให้หน่วยงานรัฐนี่รับซื้อไว้ในราคา สมมติราคาไหนแล้วอยากให้เรา ถ่ายถอนคืนในราคาเดิมหรือว่าหรือสมมตินะสมมติเราแต่ว่ารัฐซื้อไว้ทองละ30,000สมมตินะสมมตินะว่าเรา มีใช่ไหมมันต้องมีเงินเพราะงั้นไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เดี๋ยวคุยไปก่อนเดี๋ยวเตดินก็จะมีอะไรไอ้เทศบาลเนี่ยตั้งเตดินยังไม่มาให้ตั้งเทศบาลที่ดิน
เทศบาลนะครับ ผมอนุชิตนะครับผู้ ประสานงานที่ทำหนังสือถวายฎีกาต่อสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ ในส่วนของกรณีของ ชาวบ้านพื้นที่บาเละ ผมมีข้อเสนอสองแนวทางก็คือแนวทางแรกก็คือ ก็อยากจะให้ทาง พี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ก็ขายขาดไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าเรามาดูข้อมูลของความมั่นคง ทางหน่วยงานทหาร ระดับ ผู้บัญชาการทหารบก เคยให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์สามภาคใต้ ถ้าจะสงบต้องใช้เวลา 10-15 ปีนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเรายังขายโดยมีเงื่อนไขอยู่มันก็ต้องทำให้ราคาของที่ดินของเราลดลง ถูกต้องไหมครับแล้วก็มันมีเงื่อนไขอะไรอีกตามมาอีกมากมาย เราจะต้องคิดประเด็นนี้นะครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือ กรณีของประเด็นที่สองก็คือ เป็นไปได้ไหมว่าเรา ต้องยื่นข้อเสนอไปให้ทางรัฐบาลจัดสรรที่ให้เราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่แถว นาโอนบากงหรือว่าอะไรก็ตาม อาจจะไปจัดสรรที่แปลงใหญ่สักแปลงนึง มีเนื้อที่สักประมาณ100-200 ห้อง แล้วก็ ให้ทาง อำเภอเสนอโครงการจัดตั้งเป็นหมู่บ้านเฉลิมพระเกียรติอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันจะดีกว่าที่ต่างคนต่างดิ้นรน ไปหาที่โดยที่ เราก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ที่เราจะไปซื้อมันเป็นยังไง ในขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระประชวรสมเด็จพระนางเจ้าก็ทรงพระประชวร เราถือโอกาส ที่ ชาวไทยพุทธในพื้นที่อำเภอรือเสาะเดือดร้อน และก็ขอให้ทาง ท่านนายอำเภอและก็ท่านผู้กำกับหรือว่าท่านผบ.ชก.ในพื้นที่ รบกวนประสานในการจัดหาที่ดินอะไรอย่างเงี้ยผมว่าที่ดินยังถูกอยู่ในบริเวณนั้น แล้วก็จัดตั้งเพื่อถวายเป็น พระเกียรติของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนี่ ผมว่ามันจะเป็นทางออกที่ ดีทั้งสองฝ่าย
เดือดร้อนแล้วต้องออกมานะครับระยะเวลาก็อย่างที่ผบ.ทบ.ท่านพูดก็คงจะใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะเหตุการณ์ที่นี่จะสงบนะครับในเรื่องของการขายขาดก็ แต่มันไม่นานถึงขั้นที่เราจะกลับมาไม่ได้นะครับจริงๆแล้วการขายขาดผมว่าเสียดายครับเสียดายที่ตรงนั้นแล้วก็เป็นชุมชน ในตรงนี้เราต้องการให้ชาวไทยพุทธอยู่ได้นะครับชาวไทยพุทธอยู่ได้ในพื้นที่ก็ผมจริงๆแล้วผมอยากจะให้พวกพี่ๆขายแบบขายไม่ขาดมากกว่านะครับแล้วก็ แต่ถ้าต้องขายจริงๆก็คงจะเป็นราคาประเมินอย่างที่เมื่อกี้ทางที่ดินท่านบอกนะครับราคาดีกว่าที่เราซื้อมาเยอะเยอะพอสมควรนะก็ อยากให้ยังไม่อยากให้ขายขาดครับจริงๆแล้วยังไม่อยากให้ขายขาดไปครับผมครับ
ครับจากชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ จากที่ดินหมู่ที่7บ้านปาเละอำเภอรือเสาะซึ่งท่านอำเภอได้ประชุมชี้แจงผลสรุปในการประชุมในครั้งนี้ขอให้ท่านพูดถึงภาพรวมผลสรุปจากการประชุมนะครับ
ครับ วันนี้ทางอำเภอ ได้เชิญ พี่น้องประชาชนที่ได้ซื้อที่ดินบริเวณบ้านบาเละนะก็จำนวนก็40กว่ารายด้วยกันนะมาประชุมร่วมกับทาง เจ้าที่3ฝ่าย ประกอบด้วยทางอำเภอ ทางทหารทางตำรวจรวมถึง ได้เชิญทางตัวแทนของเทศบาลและก็ทางเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยมารับทราบปัญหาของพี่น้องประชาชนว่า กรณีที่ได้ซื้อที่ดินบ้านบาเละเมื่อปีพ.ศ. 2543 นะ ซึ่งเป็น ดินห้องที่จัดสรรเป็นห้องห้องและราษฎรก็ไปซื้อแต่ว่าหลังจาก ซื้อได้ประมาณปี2ปีเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่อาศัยได้เนื่องจากว่าชุมชน อยู่ห่างไกลแล้วก็การรักษาความปลอดภัยก็ยัง มีปัญหาในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากว่าราษฎรเนี่ยต้องเดินทาง สัญจรเข้าออกซึ่ง มีระยะทางจากชุมชนเดิมที่พี่น้องประชาชนอยู่ในตลาดประมาณ2 กิโลแล้วก็ต้องผ่านชุมชนพี่น้องมุสลิมแล้วก็เป็นป่าด้วย ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่สบายใจที่จะไปพักอาศัย ที่ดินที่ได้ซื้อไว้ในปี 2543 ที่ผ่านมาก็ได้ ประสานมาทางส่วนราชการหน่วยงานให้ช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องดังกล่าวเพราะว่าพี่น้องประชาชน ก็อยากจะ ซื้ออยากจะขายที่ดินในบริเวณดังกล่าวนะเนื่องจากว่า ไม่คิดว่าคงไม่ไปอยู่สถานที่ที่ซื้อไว้แล้วนะทางอำเภอเองก็ได้เชิญ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมถึงพี่น้องประชาชนมารับทราบ แนวทางต่างๆว่าที่ต้องการให้ทางราชการช่วยเหลืออย่างไรซึ่งได้ข้อสรุปในวันนี้ก็คือว่าทาง พี่น้องประชาชนที่ซื้อที่ดินบ้านบาเล่เนี่ย ต้องการให้ทาง อำเภอเนี่ยได้ประสานไปยัง ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะหน่วยเหนือได้ ซื้อที่ดินบริเวณดังกล่าวนะ จากราษฎรในราคาประเมินของที่ดินในปัจจุบันว่า เพื่อที่จะ ให้รัฐเข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน อำเภอรือเสาะเนี่ย ก็มีหลายพื้นที่ ที่มีปัญหาในเรื่องของ การประกอบอาชีพไม่สามารถที่จะเข้าไปประกอบอาชีพในพื้นที่ซึ่งอยู่ห่างไกลถึงแม้แต่ทางราชการจะได้จัดกำลังเข้าไปดูแล ได้มอบให้ทางผู้ใหญ่บ้านชรบเข้าไปดูแลแล้วก็ตามแต่ พี่น้องประชาชนบางส่วนก็ยังไม่สบายใจ ก็เลย เสนอให้ทางอำเภอได้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อมาช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนซึ่งผมเองได้ประชุมแล้วได้มอบหมายให้เจ้าที่ได้รีบสรุปผลการประชุมและก็บันทึกปากคำพี่น้องประชาชนทั้ง40กว่ารายในรายละเอียดเพื่อจะเสนอไปยังทางจังหวัดไปทางสปต.และทางกรมน.ในการพิจารณาช่วยเหลือต่อไปนะโดย คาดว่านะ แนวทางของราษฎรต้องการให้ทางราชการเนี่ยรับซื้อที่ดินทั้งหมดนะที่ราษฎร ได้ มีความประสงค์จะขายนะในอัตราที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือราคาประเมิน ราคากลางของสำนักงานที่ดินนะ ซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะก็หลัง จากนี้ทางอำเภอก็จะได้เร่งดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ